อากาศยานแม่ฮ่องสอนนะคะ ได้มีการฝึกซ้อมแผนฉุกเฉินท่าอากาศยานแม่ฮ่องสอนเต็มรูปแบบกรณีอากาศยานประสบอุบัติเหตุ ภายในท่าอากาศยานประจำปี พ.ศ. 2567 ที่ท่าอากาศยานแม่ฮ่องสอน นายชูชีพพงษ์ชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมการฝึกซ้อมแผนฉุกเฉินท่าอากาศยานแม่ฮ่องสอนเต็มรูปแบบ Full Scale Emergency Exercise กรณีอากาศยานประสบอุบัติเหตุ ภายในท่าอากาศยานประจำปี พ.ศ. 2567 ในรูปแบบจำลองสถานการณ์จริง ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เป็นไปตามแผนฉุกเฉินของสนามบิน และนำไปสู่การปฏิบัติทุกระดับ ให้เกิดการบูรณาการความร่วมมือการทำงานร่วมกันทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งสร้างความตระหนักและความเตรียมพร้อมในการรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉินอย่างมีประสิทธิภาพ
ทั้งนี้นะครับเพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือว่า CAAT และตามมาตรฐานขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือว่า ICAO และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของท่าอากาศยานแม่ฮ่องสอนในการเผชิญเหตุฉุกเฉินครับ